Intel Arc Battlemage B580 นะครับ ผมได้ทำการ unbox แล้วก็พูดถึงสเปคคร่าวๆ อะไรที่มันน่าสนใจไปในช่วงประมาณแบบอาทิตย์กว่าๆนะ แต่ว่าวันนี้มันเป็นวันที่ทาง Intel เขาอนุญาตให้เราเปิดเผยผลทดสอบตัวนี้อย่างจริงจังสักทีนะครับ และเราก็ได้ driver มาแล้วด้วยนะครับ อันนี้ฮะหลักๆแล้วนะครับ มันก็เป็นการ์ดจอน่าสนใจนะ เพราะอะไร เพราะว่าอย่างแรกเลยนะครับ ราคาเปิดตัวเนี่ย250 US ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่ามันน่าสนใจกว่าตัวที่เป็นระดับเริ่มต้นของ RTX 40 Series อย่างเช่น GeForce RTX 4060 อยู่พอสมควรนะครับ ทั้งในเรื่องของพลังเพียว และก็ Ray Tracing ที่บอกได้เลยนะครับว่า มันดีกว่าที่ผมคิดนะ จริงๆแล้วตอนแรกที่ Intel เขาเปิดมาตอนเป็นยุค Alchemist เนี่ยตอนนั้นก็ต้องยอมรับนะครับว่าประสิทธิภาพในเรื่องของ driver อะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่ค่อยดียิ่งช่วงแรกๆเนี่ยเล่นเกมหลายๆเกมเนี่ยไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าครั้งนี้ Intel เขาแบบว่ารู้แหละปัญหามันคืออะไรนะครับเขาก็เลยพยายามอย่างจริงจังมากๆแม้กระทั่งตอนที่เราทดสอบเนี่ยยังมีการส่ง driver มาให้เราอัปเดตกันแบบเรื่อยๆเลยนะครับประสิทธิภาพเนี่ยก็จะดีขึ้นทุกครั้งไปนะครับแต่ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะครับว่าณวันนี้ต่อให้มันวางขายจริงแล้วนะครับผมก็ยังรู้สึกว่า driver เองมันก็ยังไม่ได้ 100% ขนาดนั้นนะครับมีบางเกมเนี่ยที่รู้สึกว่าโอ้โหมันดีมากมันดีจนน่าตกใจเลยนะครับแต่ก็ยังมีบางเกมที่แบบว่า มันควรจะดีได้กว่านี้เป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันฮะสำหรับใครที่ยังไม่ดูการแกะกล่องนะครับเดี๋ยวแกะแล้วก็คุยไปคร่าวๆเหมือนเดิมเลยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยราคาการเปิดตัวต่างประเทศอย่างที่ว่าไปนะครับ250 US ดอลลาร์นะครับแต่ว่าพอแปลงเป็นเงินไทยแล้วเนี่ยมันก็สูงกว่านิดนึงนะครับประมาณ 9,000 กลางๆไม่ใช่ 8,000 กลางๆตามหน่วย US ดอลลาร์นะแต่ว่าคุ้มหรือเปล่าอันนี้ต้องตัดสินใจเองนะครับลองดูนะฮะว่าในงบประมาณเดียวกันมีทางเลือกไหนบ้างนะครับแต่ถ้าผมรีวิวเนี่ยผมรีวิวในตัวเลขระดับ250อันนี้เรียกว่าคุ้มมากๆการแกะกล่องนะครับอันนี้ถ้าใครยังไม่เคยดูก็ย้อนไปดูได้แต่วันนี้จะไปไวๆแล้วกันนะครับก็จะมีในส่วนของอุปกรณ์ที่แบบว่ายังไงเดี๋ยวเป็นของพรีเมียมตามชื่อรุ่น Limited Edition นะเพราะว่าตัวนี้มันเป็น Limited Edition ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่ามัน Limited มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่เอาพูดง่ายๆเป็นการ reference แล้วกันนะครับก็จะมีพวกโมเดลสำหรับเป็นการ์ดจอตัวนี้ทำออกมาเอามาตั้งได้นะครับเพื่อความสวยงามนะครับก็สำหรับคนที่ซื้อไปก็เอาเป็นโมเดลการ์ดกระดาษมาตั้งโชว์บนตัวเคสเอาละกันนะครับส่วน Unboxing Series เนี่ย Intel เขาไม่เคยผิดหวังนะครับตั้งแต่ gen ที่แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นการ์ดจอค่ายไหนที่ทำออกมาได้ดูดีขนาดนี้มาก่อนแม้ว่าจะไม่ใช่การ์ดระดับ High End ก็ตามนะครับเนี่ยอย่างที่เห็นเลยนะครับเวลาปิดเปิดกล่องขึ้นมามันก็จะมีแบบเนี่ยดูนะดูนะ เห็นปะ เนี่ยมันยกขึ้นมาต้อนรับเราอย่างนี้เลยนะครับเป็น mechanic ที่มันเขาทำมาในกล่องกระดาษของเขาอ่ะและอีกอย่างนึงนะครับคือมันแน่นมากๆจนเนี่ย คุณดูเอา คือการ์ดจอมันไม่หล่นออกมาเลยด้วยซ้ำนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทำการแกะออกมาจริงๆแล้วกันต้องเสียเวลาในการงัดขึ้นมาหน่อยเพราะเนี่ย พยายามยังไงมันก็ไม่หลุดออกมาจริงๆครับต้องหยิบออกมาอย่างจริงจังเลยฮะตัวการ์ดขอไม่ลงรายละเอียดอะไรเยอะมากนะครับเพราะว่าผมเนี่ยพูดถึงรายละเอียดไปในช่วงคลิปที่แล้วแล้วนะครับก็ลองไปหากันดูนะฮะอันนี้ก็ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วมั้ง หลักๆเลยนะครับก็จะเป็นการ์ดแบบดีไซน์ค่อนข้างจะเรียบหรูนะครับมีพัดลม Axial Tech Fan 9 เซน2 ตัวแล้วก็ blow ผ่านด้านหลังตรงนี้เพราะว่า PCB เนี่ยเขาจะตัดแค่นี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าไอ้ช่องตรงนี้มันช่วยเรื่องการ heat soak ได้เยอะเหมือนกันเพราะว่าความร้อนเนี่ยมันจะไม่ได้อวนๆอยู่แถวนี้มันจะถูกเป่าผ่านฟุบเข้าไปแล้วก็ไปดูดออกด้านหลังเคสตรงบริเวณพัดลมตรงนี้เลยนะครับถือว่าเป็นดีไซน์ต่างๆที่คือการ์ดสมัยใหม่เนี่ยเขานิยมแบบนี้กันมากเลยนะครับส่วนไอ้พวกพอร์ตต่างๆนะครับก็ DisplayPort 3นะครับ HDMI 1นะครับตามมาตรฐานของพวกการ์ดจอสมัยใหม่เลยนะครับทุกช่องฮะมีการปิดมาให้หมดรวมไปถึงช่อง PCIe ด้วยนะครับเพื่อป้องกันพวกคราบออกไซด์อะไรอย่างนี้แล้วก็บริเวณช่องเนี้ย PCI เนี่ยครับมันเป็น PCI 4 นะแต่ว่าวิ่งแค่ X8 นะครับซึ่งจริงๆแล้วนะฮะถ้าคุณสนใจการ์ด Intel แบบตัวนี้แต่ว่าอยากจะใช้ประโยชน์ X16 เนี่ยมันจะมีรุ่นที่เป็นของการ์ด AIB Partner บางรุ่นของทางค่ายจีนที่กำลังจะเปิดตัวเร็วๆนี้นะครับเห็นว่ามีการเอา SSD ใส่เข้าไป 2 ตัวบนการ์ดจอด้วยจะได้วิ่งแบบว่าบวก X4 ไปอีก 2 ช่องแล้วก็บวก X8 ของการ์ดจอกลายเป็น X16 เข้าไปนั่นเองฮะไอตัวการ์ด B580 เนี่ยฮะจริงๆแล้วนะครับพวกสถาปัตยกรรมอะไรต่างๆถ้าวัดกันตามจำนวน core ภายในแล้วเนี่ย Xe Core พวกนี้มันจะน้อยกว่าของ gen ที่แล้วที่เป็นรหัส 770 750 นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามประสิทธิภาพต่อจำนวน core ของเขาเนี่ยมันดีขึ้นทำให้ต่อให้ core น้อยกว่าโดยรวมแล้วการเล่นเกมอะไรต่างๆมันจะดีกว่าทั้งตัว A770 แล้วก็ A750 อย่างแน่นอนนะครับ Memory ครั้งนี้ถือว่าให้มาโอเคเลยนะครับสำหรับ segment ในกลุ่มราคาแบบว่าต่ำหมื่นที่ให้มาที่ 12 GB จริงๆแล้วผมไม่อยากจะชมเรื่องนี้นะ 12 GB เนี่ยมันควรจะเป็นแบบ standard ที่โอเคในกลุ่มราคาประมาณนี้เพียงแค่ว่าค่ายคู่แข่งทั้งหลายเนี่ยเขาไม่ค่อยโอเคนะครับแต่ว่าค่ายเนี่ยให้มาที่ 12 จึงทำให้การ์ดตัวนี้สามารถปีนไปเล่น 2K ได้สบายๆเหมือนเป็นการเปรียบเปรยว่ายุคนี้คือยุคของ 2K อย่างแท้จริงนะครับปกติแล้วการ์ดต่ำหมื่นเนี่ยเราไม่ได้คิดเรื่อง 2K อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่า Intel เนี่ยเขาโปรโมตตัวนี้เลยนะครับว่าเป็นการ์ดในกลุ่ม 2K นะครับเขาบอกว่ามันคือ 1440p Ultra Gaming นะฮะ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ก็จะรองรับไอ้พวกฟีเจอร์แบบว่า XeSS ตัวใหม่เป็น XeSS เวอร์ชัน2 ด้วยนะครับ ก็จะมี Frame Generation Super Resolution แล้วก็ Low Latency นะครับ แต่อย่างไรก็ตามปัจจุบันนี้เกมที่รองรับ XeSS 2 ยังมีไม่มากนะครับ เท่าที่ผมเห็นตอน Intel เขา present มานะ ก็จะมีอยู่ประมาณ 10 เกมนะครับ แต่ว่าถ้านับกันแค่ตัว XeSS Super Sampling เฉยๆเนี่ยมีมากกว่า 150 เกมแล้วครับ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องสเปคที่ผมใช้ทดสอบบ้างนะครับ CPU ครับ Intel Core Ultra 9 285K นะครับ ก็เป็นรุ่นล่าสุดณเวลานี้นะครับ Patch เนี่ยผมก็ยังไม่ได้อัพ Microcode ตัวที่เขาบอกว่าจะทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นเกมเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ พูดง่ายๆว่ามันยังไม่ออกนะครับ ณ เวลานี้ก็จะเป็น Microcode ตัวเดียวกับที่หลังจากอัปเดตเวอร์ชันตอนปล่อยผล test ไปแล้วอันหนึ่งเท่านั้นนะครับ ต่อมาเมนบอร์ดนะครับเป็น ROG Maximus Z890 Extreme นะครับก็เป็นรุ่นเรือธงทาง ASUS ณเวลานี้นะครับ Memory Klevv Class V RGB ตัว ROG Certified นะครับ ความเร็ว 7,200 Mega Transfer ต่อวินาทีขนาด 32 กิกก็คือ 16 กิก 2 แถวนั่นเองนะครับ Cooler เป็น ROG Ryujin 3 360 ARGB นะครับ แล้วก็ Power Supply จากทาง Thermaltake Toughpower 1,200 วัตต์นะครับ OS ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็น Windows 11 Pro 23 H2 นะครับ จริงๆผมก็ยังไม่ค่อยอยากใช้ 24 H2 เท่าไหร่ เพราะว่าลงมาแล้วรู้สึกยังไม่ค่อยนิ่งครับก็เลยขอทดสอบตัวที่ 23 H2 ไปก่อนแล้วกัน เริ่ม 3D Mark ก่อนเลยนะครับ อันนี้ก็มีทั้ง Fire Strike ทั้ง Time Spy แล้วก็ Port Royal รวมไปถึง Steel Nomad นะครับสำหรับ Fire Strike เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นค่า setting สำหรับพวก DX11 นะครับ แล้วก็เป็น Full HD นะครับ Graphic Score นะครับทำออกมาได้ระดับที่โอเคนะครับ 30,000 กว่าๆส่วน Fire Strike Extreme เนี่ยจะเป็น 2K นะครับที่ประมาณ 15,000 กว่าๆนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างสูงเลยนะครับ แต่ว่าพวก Physics Score Combine Score แล้วก็ Fire Strike โดยรวมเนี่ย มันจะเกี่ยวกับทั้งสเปคเครื่องด้วยเช่นกัน ก็สามารถดูไว้อ้างอิงได้ แต่ถ้าเน้นแค่การ์ดจอให้ดูแค่ Graphic Score นะครับ 3D Mark Time Spy นะครับ อันนี้ก็ Graphic Score นะครับสำหรับตัวสีเขียวเนี่ยก็เป็น Time Spy ธรรมดา แล้วก็สีส้มเป็น Time Spy Extreme ขึ้นกับ Resolution นะครับ แต่ว่าคนทั่วไปก็ segment ประมาณนี้ผมว่าอยู่ใน Time Spy ธรรมดา ถือว่าทำคะแนนออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ Port Royal นะครับ อันนี้ Real Time Ray Tracing นะครับ มันจะมีคะแนนออกมาอันเดียวก็คือ Graphic Score ของเขานะครับทำได้ประมาณ 7,000 กว่าๆถือว่าน่าประทับใจนะ ผมก็งงเหมือนกันนะว่าเฮ้ย Intel เนี่ย มาแบบมาไม่นานนี้นะ ในยุคการ์ดจอของเขา แต่ว่าผมถือว่าทำประสิทธิภาพด้าน Ray Tracing แซงค่ายคู่แข่ง AMD ไปแล้ว แล้วก็จะไปอยู่ใกล้เคียงกับ NVIDIA เลย แต่ถ้าเทียบ NVIDIA เนี่ยครับ ใน segment ราคาเดียวกัน ตอนนี้ Intel ชนะด้วยซ้ำฮะ 3D Mark Steel Nomad เป็น benchmark ที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับ อันนี้ก็ได้คะแนนประมาณ 3,000 กว่าๆนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น XeSS Feature Test นะครับ ทดสอบให้เราเห็นนะครับว่าปิดกับเปิดในตัว XeSS Super Sampling ทั้งหลายนะครับ มันจะแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าทุก resolution เลยนะครับ ก็สามารถทำเฟรมออกมาได้แบบใกล้เคียงจะคูณ 2 หรือว่าในอันบนๆ อย่าง 4K เนี่ย มันเกินคูณ 2 ด้วยซ้ำนะครับ เพราะเวลาพวก upscaling ทั้งหลายเนี่ยฮะ ยิ่ง resolution ที่สูงขึ้นมานะครับ ก็จะยิ่งทำประสิทธิภาพได้แตกต่างกับเดิมพอสมควร แต่ถ้าพวก Full HD ต่างๆ เนี่ยอาจจะไม่ค่อยต่างมากนะครับ อย่างไรก็ตามไอ้ 3D Mark XeSS Feature Test เนี่ยมันก็จะเป็นอะไรที่ออกแบบมาให้มันเห็นความต่างอยู่แล้วนะครับ ก็เลยเห็นประสิทธิภาพที่ต่างมาแบบนี้นะครับ แต่ว่าการเล่นเกมเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะครับ เกมแรกเลยนะครับ Avatar Frontiers of Pandora นะครับ อันนี้ปรับ High เปิด XeSS นะครับ แต่ว่าเป็น XeSS เวอร์ชันมาตรฐานนะครับ ไม่ใช่เวอร์ชัน2 อะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ก็มันก็สามารถเล่นได้นะ โดยรวมผมว่า XeSS เนี่ยเวอร์ชันไหนมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ เป็น Super Sampling รุ่นแรกของเขา แต่มันรู้สึกเหมือนแบบมันไม่ได้มีartifact อะไรแย่ขนาดนั้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำการบ้านมานานแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างเล่นได้หมดนะครับ ตั้งแต่ Full HD ยัน 4K นะครับ เพราะว่าไอตัว XeSS เนี่ยช่วยไว้ได้เยอะพอสมควรนะครับ ต่อมาครับเป็นเกม Cyberpunk 2077 นะครับ อันนี้จะมีการทดสอบ 2 อย่างนะครับ คือ Ray Tracing Ultra แล้วก็ Ray Tracing Low นะครับ แต่ว่าจะมีการเปิด XeSS ไว้ช่วยด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับว่าในส่วนของ Ultra เนี่ยมันก็สามารถเล่นได้ถึงระดับ 2K แบบสบายๆ แบบเฟรมโดยรวมแล้วนะครับ 59 เฉลี่ยอย่างเงี้ยเล่นได้ดีเลยนะครับ แต่ว่า 4K เนี่ยไหวไหม ถ้าคุณไม่ซีเรียสนะว่า minimum มันต่ำกว่า 35 เนี่ย ก็ถือว่าเล่นได้นะ เล่นได้ยัน 4K นะครับ เพียงแค่อาจจะไม่ลื่นเท่านั้นเองนะฮะ แต่พอเปิดเป็น XeSS แล้วก็ไอ้ Ray Tracing Low เนี่ยฮะ ก็จะเห็นว่าเล่นได้หมดเลยนะครับ ในส่วนของ 4K เองนะครับ ก็สามารถเล่นได้ที่ 50 กว่าเฟรมที่ต่ำที่สุดนะครับ ส่วนถ้าเป็น Full HD 100 กว่าเฟรม แล้วก็ 2K ที่ประมาณต่ำสุดเกือบๆ 80 เฟรมนะครับ ก็เล่นได้สบายมากๆนะครับ ต่อมาฮะเป็น Forza Horizon 5 นะครับ อันนี้ครับก็เราปรับไปที่ Ultra คือสูงสุด Ray Tracing ที่ High แล้วก็ XeSS Performance นะครับ อย่างไรก็ตามครับไอ้ Ray Tracing เนี่ยผมไม่รู้นะว่า Forza Horizon เนี่ยมันเป็น Ray Tracing ทั้งเกมหรือว่าเป็นแค่ในส่วนของ Forza Vista เฉยเพราะว่าการทดสอบเปิดกับปิดแล้วรู้สึกมันไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่เลยนะครับ อาจจะไม่แตกต่างกันด้วยซ้ำนะครับ อันนี้ฮะในส่วนของ 4K ก็ยังคงสามารถเล่นได้นะครับ ส่วน Full HD กับ 2K จัดว่าเหลือเฟือในทุกจุดนะครับ เกมต่อมาฮะก็คือ Far Cry 6 นะครับ อันเนี้ยก็จัดว่าทำได้ดีหมดเลยเช่นกันยกเว้น 4K ที่อาจจะมีminimum ลงไปต่ำกว่า 40 นะครับ แต่ถ้าเป็น 2K กับ Full HD จัดว่าสบายๆนะครับ Setting เป็น Ultra นะครับ DXR Reflection บวก Shadows ด้วยหมดเลยนะครับ Black Myth Wukong โดยค่า setting ของเรานะครับเป็น High XeSS แล้วก็ Ray Tracing Medium ครับ ต่อมาเดี๋ยวมาดู Benchmark ในเรื่องการทำงานบ้างนะครับ อันนี้เอาตรงต้องขออภัยนะว่าผมเองก็ไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำงานเท่าไหร่ก็เลยได้แค่ลองตัว Synthetic Benchmark ออกมาเป็นคะแนนเท่านั้น ซึ่งถ้าใครอยากรู้นะครับก็สามารถไปเปรียบเทียบกับการ์ดจอตัวอื่นได้นะครับ อันนี้ PC Mark 10 นะครับก็ทำคะแนนออกมาได้ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเป็น Geekbench 6 นะครับ ก็จะมีการทดสอบทั้ง OpenCL แล้วก็ Vulkan นะครับทำคะแนนออกมาได้ประมาณนี้ครับ 90,000 กว่าๆนะครับ แล้วก็ Geekbench AI นะครับ มีทั้ง Single Precision Half Precision แล้วก็ Quantized Score นะครับทำคะแนนออกมาได้ประมาณนี้ทั้ง Onyx แล้วก็ OpenVINO นะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันถือว่าสูงหรือต่ำเพราะว่าด้าน AI เองผมไม่ได้ทดสอบตรงนี้มากมายเท่าไหร่นะครับ ใครที่ทราบก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับว่าการ์ดตัวนี้คะแนนประมาณนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีหรือยังนะครับ ต่อมาฮะเป็นในเรื่องอุณหภูมินะครับ ห้องเราเปิดแอร์ประมาณ 25 องศานะครับ แต่ว่าอยู่จริงๆก็อาจจะบวกลบจากนั้นนิดหน่อยนะครับ ช่วง idle นะครับอยู่ที่ประมาณ 46 องศานะครับ แล้วก็ full load เฉพาะตัวการ์ดจออย่างเดียวนะ ก็ทดสอบด้วยไอ้FurMark หมุนๆนะครับ ได้มา 71 องศาเซลเซียสนะครับ ถือว่าโอเคเลยที่สำคัญนะครับ ก็คือค่า clock ของการ์ดจอตัวนี้รู้สึกว่านิ่งด้วยไม่มีการสวิงอะไรแต่อย่างใดนะครับ ส่วนการบริโภคพลังงานเนี่ยต้องแจ้งให้ทราบนะครับว่าอุปกรณ์ของผมมันไม่พร้อมนะครับ เวลาผมเสียบปกติเวลาวัดเนี่ยผมจะวัดจาก wall plug เลยนะครับแล้ว idle full load เท่าไหร่เทียบกันแต่ว่าเสียครับ ตอนนี้ก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการเอาไอ้ตัว clamp เนี่ยไปวัดพลังงานจากสาย PCIe จาก power supply เลยนะครับ เสร็จแล้วก็มากดเครื่องคิดเลขบวกกับไอ้ที่มันสามารถจ่ายไฟได้จากช่องเมนบอร์ดเข้าไปอีก ซึ่งก็ประมาณ 70 วัตต์บวกลบนะครับ อันเนี้ยจาก clamp นะครับ 12 วัตต์ในช่วง idle เฉพาะตัวการ์ด แล้วก็ full load ประมาณ 133 วัตต์นะครับ บวกลบเข้าไปก็คิดว่าการ์ดตัวนี้กินไฟช่วง full load ประมาณ 180 วัตต์ ใกล้เคียงสเปคที่ประมาณ 190 วัตต์ที่เขาเคลมมานั่นแหละ โดยรวมแล้วนะครับประสิทธิภาพประมาณนี้ถือว่าทำได้ดีนะ แต่ว่าการกินไฟก็จัดว่าไม่ได้ต่ำเท่าไหร่นะครับ เมื่อเทียบคู่แข่งแล้ว โดยรวมก็ไม่ได้แย่หรอกครับ แต่ว่าก็จัดว่าไม่ได้ประหยัดไฟขนาดนั้นละกัน เพราะว่าการออกแบบของเขาเนี่ยในตัวภายในโครงสร้าง GPU เขาเนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับการ์ดจอทั่วไปนะครับ มันมาแบบสไตล์ของ tile based design นะครับ แปลว่ามันก็จะมี Xe core ในนั้นเนี่ยมันก็จะมีหน่วย ray tracing แล้วก็มี core อื่นเพิ่มเติมอยู่ภายในนะครับ ซึ่งผมคิดว่าในอนาคต Intel เนี่ยเขาอยากจะ scale ให้มันเป็นการ์ดจอที่ใหญ่กว่านี้ก็ได้ก็จะกินไฟมากขึ้นไป หรือว่าอยากจะลดการกินไฟก็เอา core บางอย่างออกไป ก็จะเป็นการ์ดจอที่เล็กกว่านี้มา ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับ โครงสร้างการพัฒนาการ์ดจอ Intel เนี่ยเราอาจจะไม่สามารถเทียบกับของค่ายอื่นได้สักทีเดียว โดยรวมแล้วนะครับสำหรับการ์ด Battlemage B580 เนี่ยผมถือว่าทำออกมาได้ดีกว่าที่ผมคาดนะ จริง ๆ แล้วมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้แหละ เพียงแค่ว่า Alchemist Gen แรกเนี่ยยังไม่ค่อยน่าประทับใจ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการ optimization ให้เข้ากับเกมหลายๆเกมพอสมควรนะครับ ปัจจุบันนี้มีไหมก็มีนะครับ ไม่ได้พูดว่าไม่มี มันยังไม่ได้ perfect 100%อย่างเช่นพวกเกม Black Myth Wukong เนี่ยที่ทำไมเฟรมมันออกมาเป็นอย่างนี้ว่าทั้งที่แบบอันอื่นเนี่ยมันดีเลยนะครับ ดีกว่างบประมาณเดียวกันของคู่แข่งอยู่พอสมควร เพียงแค่ว่าบางเกมถ้าคุณจะไปเล่นเนี่ยคุณต้องแบบสุ่มลอตเตอรี่สักหน่อยนะครับว่าณเวลาที่คุณซื้อเนี่ยมันทำออกมาได้ดีหรือยังนะครับ ถ้าคุณแบบว่าไปเจอเกมเก่าๆ บางอันที่แบบว่าอาจจะยังไม่ได้support อาจจะเปิดเกมมาตั้งแต่ก่อน Intel เขาทำการ์ดจอเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าอาจเจอแจ็คพอตนะครับ ตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่ว่าคู่แข่งอาจจะไม่มีสักเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเป็นเกมที่รองรับเนี่ยครับ Intel ตัวนี้สามารถทำคะแนนออกมาได้ดีกว่าคู่แข่งอยู่พอสมควร และจัดว่าเป็นการ์ดจอที่น่าสนใจในงบประมาณนี้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าคุณรอได้ ผมว่ารอดูนะครับ เพราะผมเชื่อว่า Driver เนี่ยจะสามารถออกมาแก้ปัญหาในหลายเกมได้นะครับ อย่างเช่นช่วงนี้ Intel เองนะครับเขามีความพยายามแบบมากๆเลยมีการอัปเดต Driver ออกมาถี่พอสมควรนะครับสำหรับการ์ดจอตัวนี้ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า Driver เวอร์ชันไหนถึงจะทำให้มันแบบว่า perfect ไม่มีเกมไหนที่ว่าประสิทธิภาพร่วงลงไปจากเกมอื่นเลย อันนี้ก็คิดว่าประมาณเดือน 2 เดือนน่าได้คำตอบครับ